รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โมเมนต์ที่ใช่ สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับบินและรายการ Update Thailand ครับ Update Thailand สัปดาห์นี้นะครับบินพาคุณผู้ชมล่องใต้มาที่จังหวัดระนองครับ การเดินทางในครั้งนี้นะครับบินได้รับการสนับสนุนจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมครับคุณผู้ชมครับจุดที่บินยืนอยู่ตรงนี้ครับนี่คือท่าเรือของคลองลัดโนดนะครับซึ่งเป็นท่าเรือที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลม่วงกรวงอำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองซึ่งที่นี่ต้องบอกว่ามีป่าโกงกางจำนวนมากเลยครับคุณผู้ชมครับทำให้ที่นี่เป็นแหล่งอาหารที่มีความอุดมสมบูรณ์แต่ก่อนที่เราจะไปชมความสวยงามของธรรมชาติของป่าโกงกางที่นี่นะครับบินจะพาคุณผู้ชมนะครับขึ้นไปบนเขาที่เขาบอกว่าเป็นดอยแห่งใหม่เลยของที่นี่เรียกว่าดอยร้อยวิวอันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ของที่นี่เลยนะครับวันนี้มีปราชญ์ชุมชนรออยู่เต็มเลยนะครับงั้นพร้อมแล้วเดี๋ยวไปพบกับปราชญ์ชุมชนที่ดอยร้อยวิวข้างบนก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ มาที่คลองลัดโนดนะครับจุดแรกที่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่เลยนะครับพี่เฟรนบอกว่าที่นี่แหละใช่ไหมฮะ
ใช
พี่เฟ่รนทำไมต้องมาจอดตรงนี้เนี่ยครับ
ตรงนี้เป็นคล้ายๆไฮไลท์แรกของตำบลม่วงกวงเหมือนกัน ถ้าเราเข้ามาพื้นที่ตรงนี้เปรียบเสมือนเขาเรียกว่าแผนที่โมเดล
เนาะ ครับ
ขึ้นมาบนนี้ดูสภาพของจริงได้เลยว่าคุณจะไปจุดไหนพิกัดไหน
คือเหมือนแบบว่าเป็นภาพมุมสูงที่เราสามารถมองเห็นได้หมดเลย
ใช่ครับผม
ข้างหลังที่เราเห็นอยู่นี้คือเป็นป่า
ทะเลอันดามันเวิร์กข้างในเนี่ยเขาเรียกทะเลสาบระนอง ในฝั่งนี้จะเป็นลากูนเข้ามา
ครับ
จากทะเลอันดามัน ซึ่งเป็นเขตของประมงพื้นบ้านของพื้นถิ่นแถวนี้ก็ทำมาหากินกัน
แล้วจุดที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ของเราก็คือคลองลัดโนดก็จะอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ใช่ครับผมอยู่ฝั่งนี้ก็มีน้องๆครับผมต้องชื่นชมกลุ่มน้องๆแหละได้เห็นศักยภาพของพื้นที่
ฮะ ครับ
แล้วก็เขามองถึงเรื่องการอนุรักษ์ได้ด้วยก็คิดว่าถ้าทำการอนุรักษ์ก็ใช้การท่องเที่ยวมาเสริม
ครับแต่การขึ้นมาที่นี่ครับบางเฟนไม่ธรรมดาไม่ง่ายเลยนะ
<laughs> จริงๆเรามี2เส้นทางนะครับเส้นทางที่เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติจะใช้ประมาณ1ชั่วโมงกว่าจะขึ้นมาถึง
ครับ ครับ โอ้ไกลอยู่
แต่ถ้าเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวที่ต้องการความรวดเร็วขึ้นมาแค่ชมบรรยากาศแล้วก็ดูพื้นที่ภาพรวมของอำเภอกะเปอร์ทั้งหมดก็ใช้เนี่ยเส้นทางที่เราขึ้นมาเมื่อสักครู่ก็จะ
ครับ ครับ
adventure หน่อย
adventure หน่อย
ครับผม
รถก็จะจอดได้เฉพาะตรงนี้แต่นี่ยังไม่ใช่จุดไฮไลท์ใช่ไหม
ครับผม อย่างเดียวเดี๋ยวขึ้นไปด้านบนครับผม
อยู่ตรงโน้ ยังต้องขึ้นมาอีก
ใช่เดินทางสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวเนี่ยไต่สันเขาขึ้นไป
ไปยังไงครับ ไต่สันเขาขึ้นไปทดสอบกำลังขาเรา
ทดสอบราคาใช่ใช่ครับผม
นะงั้นเดี๋ยวให้บางเฟรนได้นำไป
ครับผมได้ยินดียินดีครับผม
ดูข้างบนดีกว่า อ่ะครับเดี๋ยวไปดูด้านบนกัน
เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับผม
ครับ
45 ปี ปตท.จุดพลังชีวิตขับเคลื่อนอนาคต น้ำยาบ้วนปากแปรงตองมาริโลส ลดการสะสมของแบคทีเรียไม่แสบปาก
คุ้มค่าจากการใช้กำลังขาจริงๆนะครับขึ้นมาบนนี้บางเฟรนบอกว่า5นาทีก็ประมาณ 5นาทีนะบางนิดนะบนนี้เนี่ยต้องให้บางนิดบอกแล้วแหละว่าพอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนักท่องเที่ยวจะได้สัมผัสกับอะไรบ้าง
ครับ ครับ ใช่ครับ ถ้าเป็นช่วงนี้ช่วงฝนไม่ตกเราก็จะเห็นภาพวิวบรรยากาศนะครับ ตรงนี้จะเป็นอ่าวกะเปอร์แล้วก็จะเห็นชุมชนของ แหลมสนนี่ครับเราจะเห็นบริเวณนี้ทั่วหมดเลยครับ360
ครับ
องศาครับ
360องศาเลย
ครับผมแล้วก็มันจะมีแนวเขานี่ยาวไปประมาณ400 เมตรครับมันจะมีต้นเม็ดชุน
มันขึ้นบนเขาเหรอครับปกติ
ส่วนมากมันจะขึ้นอยู่ริมทะเลครับ
เอ้าแล้วมันขึ้นมาบนนี้ได้ไงฮะ
ใช่มันเป็นความมหัศจรรย์ของบนนี้เหมือนกัน
โอ้ ย
ของบนดอยร้อยวิว
ก็คือจะสังเกตเห็นได้ว่าเปลือกเขาที่เป็นสีแดงๆนี่ใช่ไหมต้น
ใช่ครับเนี่ยครับต้นเม็ดชุนครับ
เม็ดชุนเสม็ดชุนเนี่ยนะนี่ก็คือถ้าใครมาที่นี่นี่อยากจะให้เป็นจุดแรกเลยเพื่อจะได้โอเวอร์วิวนะเห็นภาพรวมทั้งหมด่ก่อนของคลองลัดโนดก่อนจะลงจากดอยร้อยวิวไปนะครับบางนัสรีบอกว่าเรามีสินค้าในชุมชนเป็นสินค้าดีด้วยดื่มชูกำลังก่อนจะได้กระปรี้กระเป๋านะครับนี่คือกาแฟอะไรฮะ
ใช่ครับ ใช
อาราบิก้าครับผม
อาราบิก้าเป็นของชุมชนที่นี่เลย
ใช่ครับผม ของชุมชนครับผมปลูกที่หมู่บ้านคลองของตรงนี้ครับผมจะเป็นสวนกาแฟแล้วก็เอาไปบดด้วยวิถีชุมชนครับผม
ครับ
แบบธรรมชาติไม่มีสารพิษนะครับ
คั่วกันเองเลยในชุมชนโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตดมนิดนึงนะฮะ
ใช่ครับผม ได้ครับ
กลิ่นหอมมากแล้วกลิ่นเข้มมากเลยนะ
ครับผม
ไหนๆมาแล้วนะครับอุปกรณ์เราพร้อมงั้นเรามาดริปกาแฟกินกันสดๆบนดอยร้อยวิวดีไหม เหมือนก่อนหน้าที่เราจะลงมาในคลองลัดโนดเนี่ยฮะเราขึ้นไปตรงเขา
ครับผม ดอยร้อยวิว
ดอยร้อยวิวมาเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ก็เห็นบรรยากาศตรงนี้แหละ
ใช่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 
ใช่ไหมจุดเดียวกันเลยเหรอฮะ
จุดเดียวเลยป่าโกงกางตรงนี้เลยอเมซอนเมืองไทยเนี่ย
โอ้โห คือเราเห็นจากข้างบนเนี่ยมันเยอะมากจริงๆ
ครับผม
ทำไมพื้นที่ของที่เนี่ยจึงสามารถที่จะอนุรักษ์ป่าโกงกางได้เยอะขนาดนี้
กิจกรรมหลักๆของชาวบ้านของเราชุมชนตรงนี้ที่ทำกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยเราจะอนุรักษ์ปลูกโกงกางเป็นหลักคนในชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลลูกค้าที่มาเที่ยวกับเราเนี่ย
ครับ
หนึ่งคนต้องปลูกต้นกงกลางกับเราหนึ่งต้นต้นกงกลางนี้มันมีครบสารพัดทุกชนิดเลยตรงนี้ทั้งต้นเป้งต้นกงกลางใบเล็กใบใหญ่ลำปูลำเพนเป็นป่ากงกลางที่อุดมสมบูรณ์
ครับ ถามพี่จ้อนว่ามันมีผลดียังไงกับระบบนิเวศของที่นี่
ก็เหมือนอู่ข้าวอู่น้ำของชาวบ้านตรงนี้เลย เป็นแหล่งเพาะพันธุ์สัตว์น้ำวัยอ่อนป้องกันภัยธรรมชาติเรือท้องแบนอย่างนี้ที่ออกหากินในแม่น้ำลำคลองโดนลมโดนอะไรเนี่ยเราสามารถมาหลบอยู่ในคลองมาหากินอยู่ในพื้นที่แม่น้ำลำคลองตรงนี้ได้เพราะเรือเล็กส่วนนี้ไม่สามารถออกไปหากินที่ปากอ่าวหน้าทะเลใหญ่ได้ป่ากงกลางเนี่ยจะเป็นแนวกำแพงถ้าว่ามีป่ากงกลางสมบูรณ์สัตว์น้ำมันก็อุดมสมบูรณ์ตามมาด้วย
อ๋อ ฮะ
ชาวบ้านก็มีรายได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเป็นรายได้เสริมกันมา
ครับ สำหรับโปรแกรมมาถึงโปรแกรมการท่องเที่ยวใครที่มาที่คลองลัดโนดท่องเที่ยวให้ฟัง
กิจกรรมที่คลองลัดโนดเราก็มีกิจกรรมหนึ่งนั่งเรือชมป่ากงกลางมาแล้วเราก็ต้องปลูกป่ากงกลางเสร็จแล้วเราก็ล่องแพเปียกแล้วก็ทานอาหารทะเลปลาเก๋าปลากระพงแดงเลยก็แล้วแต่สดๆจากกระชังมีห้องพักโฮมสเตย์เรียบร้อยหมดครับผม
แล้วถ้าอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับวิถีชุมชนวิถีของชาวประมงของที่นี่
ครับผม ครับผม
เรามีแหล่งเรียนรู้อะไรบ้าง
ง่ายๆที่สุดก็หนึ่งการเพาะเลี้ยงปูนิ่ม
อ๋อมีปูนิ่ม
เดี๋ยวเราก็จะได้ไปดูกัน
ในแต่ละปีเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากน้อยแค่ไหนครับใน
ก็มาในคลองลัดโนดก็เป็นหมื่นๆคนนะครับ
เป็นหมื่นๆคนแล้วก็กิจกรรมที่เราพลาดไม่ได้เลยสำหรับนักท่องเที่ยวทุกคนก็คือ
ปลูกต้นกงกลางครับ
ปลูกต้นโกงกาง
ครับผม
คนละกี่ต้นนะ
คนละหนึ่งต้นแค่นั้นครับไม่เอาเยอะ <laughs> ครับผม
คือ คนละหนึ่งต้นแต่คนละหนึ่งต้นอย่าลืมนะเป็นหมื่นคน
ครับผม
ก็แสดงว่าเราสามารถที่จะร่วมกันปลูกป่าโกงกางได้ประมาณ 10,000 ต้นต่อปี
ครับผม
งั้นเราช้าไม่ได้ครับรีบไปกิจกรรมแรกกันเลยนั่นก็คือการปลูกป่าโกงกางครับไปเลย
ครับผม ครับเอาเลยอย่างนี้เลยเรา
ยังไงครับ
เนี่ย
โอเค ได้แล้วครับหลังจากนั้นเราก็
แล้วก็โคนกลับมา
ต้นโกงกางที่เอามาปลูกเนี่ยต้องอายุประมาณเท่าไหร่ฮะ
ตอนนี้ก็เพาะไว้เป็นปีนะครับ
เป็นปีนะ
ครับผม
ง่ายดายมากเลยนะครับในการช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติถ้าใครอยากจะมีโมเมนต์ดีๆแบบนี้นะครับปลูกป่าโกงกางไปด้วยสัมผัสกับบรรยากาศอันเขียวชอุ่มสดชื่นแบบนี้ไปด้วยมาได้เลยครับที่คลองลัดโนดจังหวัดระนอง
โมเมนต์ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอ เที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิม
สินเชื่อธนาคารออมสิน เชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสิน เพื่อสังคม เพื่อคนไทย ทุกคน
ได้เวลาที่บินรอคอยแล้วครับคุณผู้ชมครับมาที่คลองลัดโนดฟาร์มสเตย์ทั้งทีนะนี่เป็นเมนูอาหารที่ทางฟาร์มเนี่ยจัดให้เราเลยใช่ไหมครับคุณนุ้ย
ฟาร์มสเตย์ ใช่ใช่ค่ะ
มีเมนูอะไรบ้างขอแนะนำหน่อย
เมนูนะคะเป็นปลาทรายทอดขมิ้นแล้วก็ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊ว
โอ้ตัวโตมาก
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นกุ้งทอดกระเทียม
อันนี้
ที่เด็ดก็คือ
ปูนิ่ม
ยำปูนิ่มค่ะ
เอาเป็นยำปูนิ่ม
ใช่ปูนิ่มก็เป็นจากฟาร์มที่นี่ของชาวบ้านที่นี่เลยค่ะเลี้ยงเอง
เลี้ยงเองด้วยครับ
ใช่ใช่ค่ะก็ผัดใบเหลียงแล้วก็พวกหอยเนี่ยค่ะประมาณนี้
ครับ โอ้โห ปูนี่แบบสดๆแดงเลยนะนี่เป็นปูจากไหนครับ
ใช่ เป็นปูจากในทะเลแถวนี้เลยค่ะ
ตรงนี้เลยที่ชาวบ้านเขาจับได้เนี่ยนะ
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะชาวบ้านดักเองจับเอง
ชิมอะไรก่อนดีครับ
ปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วก่อนไหม
คุณนุ้ยเอาปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วก่อนเลยโอ้ดูเนื้อเลยครับเนื้อแน่นมากเต็มไปด้วย สมุนไพรเครื่องเทศนะครับปลาเก๋านึ่งซีอิ๊วครับ ผมบอกว่ารสชาติของเครื่องเทศเครื่องปรุงเนี่ยก็หวานอยู่แล้ว
ค่ะ
แล้วได้เนื้อปลา
เนื้อปลาใช่
เนี่ยหวานแล้วก็นุ่มทำไมเนื้อปลาถึงหวาน
ใช่ค่ะ เพราะว่ามันเป็นปลาสดถึงเราจะปรุงไม่อร่อยสมมติว่าเราปรุงไม่อร่อยยังไงแต่ว่ารสชาติของปลามันจะอร่อยใช่เนื้อปลาเฉยๆมันก็จะอร่อยเพราะความสดของมันจะทำให้หวาน
ก็จะอร่อย ใช่ สุดยอดเลยปลาเก๋านะอันนี้กว่า
ยำปูนิ่ม
ปูนิ่มครับปูนิ่ม ซึ่งเป็นปูนิ่มจากกระชังในคลองลัดโนดนะฮะ
ลัดโนด
ยำปูนิ่ม นิ่มมาก สามารถทานได้ทั้งเปลือกจริงๆเลยแล้วก็ ที่สำคัญ พอเอามายำเนี่ยนะครับมันก็จะมีความเปรี้ยวนิดๆมีความเค็มหน่อยๆนะครับแล้วก็มีความหวาน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่
นะครบรสเลยที่นี่เนี่ยนอกจากมีอาหารอร่อยๆแบบนี้แล้วยังมีกิจกรรมแล้วก็มีที่พักนะมีที่พักให้กับ
ทั้งนี่ ค่ะ กิจกรรม ใช่ใช่ค่ะมี พักค้างคืนให้กับสำหรับลูกค้าใช่ใช่
ใครที่จะมาที่นี่ครับ มีอยู่กี่ห้องราคายังไงบ้าง
3ห้องค่ะแต่ห้องหนึ่งนอนได้ประมาณ5คนในห้องก็จะมีห้องน้ำในตัวหมดเวลาหนูขายทริปเนี่ยพร้อมกับอาหารและกิจกรรมหัวละ 1,750 บาท
1,750 บาทต่อหัว
อาหาร 2มื้อนะคะนอนพักคืนหนึ่งใช่ใช่
สองมื้อ นอนพักคืนหนึ่ง แล้วก็ได้สัมผัสบรรยากาศได้ทำกิจกรรมร่วมกัน
ใช่ค่ะใช่แต่ถ้ามา
ครับ
one day trip เนี่ย1,350 บาทก็คือมาเช้าเย็นกลับ
ครับ
แต่ถ้าดูรายการนี้ลดให้หัวละ 1,000 บาท
เหลือ 1,000 บาท
<laughs> ใช่ค่ะดูรายการนี้
ต้องบอกว่าดูรายการของฮะรายการ Update Thailand
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ต้องบอกนะครับว่า Update Thailand และที่สำคัญต้องบอกว่าพิธีกรหล่อด้วยถูกไหมฮะ
ใช่
เดี๋ยวบินขอตัว ทานอาหารข้างหน้านี้นะที่อยู่ข้างหน้าให้หมดก่อนนะครับหลังจากนั้นเราจะมีกิจกรรมต่อไปในภาคบ่ายนะครับงั้นเดี๋ยวทานด้วยกันไหม
ค่ะ ได้ค่ะเอาตามสบายค่ะค่ะ
โอเคงั้นทาน บางบ่าวเขาบอกว่าเรื่องของปูนิ่มที่นี่เนี่ยก็มีการเลี้ยงกันเยอะมากเลย
ครับก่อนสึนามิเนี่ยจะทุกกระชังเนี่ยจะเลี้ยงปูนิ่มอยู่ประมาณกระชังหนึ่งอยู่ไม่ต่ำกว่าประมาณ 2,000 กว่ากล่องถึง 3,000 กล่องนะครับ
ครับจริงๆแล้วปูนิ่มเนี่ยมันเป็นปูชนิดไหนฮะเป็นปูที่เราเห็นทั่วไปไหม
มัน ใช่ครับเป็นปูดำธรรมดาทั่วไปเลยครับ
เหรอ อ๋อแล้วทำไมมันถึงนิ่มได้อะ
กรรมวิธีของมันจริงๆเนี่ยปูเนี่ยถ้าเราจะร่นระยะเวลาของมันเนี่ยเราต้องเอาเท้ามันออกก่อนเพื่อให้มันหอกขึ้นมาใหม่
อ๋อมันงอกขึ้นมาได้ด้วย
พอ หอกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะอยู่ระบบนี้เลยครับ
โอ้
ความสมบูรณ์ของมัน
อันนี้คือยังเป็นอยู่ใช่ไหม
เป็นครับ
มันจะหนีบไหม
แต่ไม่หนีบครับปูนิ่มนี่คือปูนิ่มนะครับนั่น
ไม่หนีบเหรอ อ๋อนี่
ครับ
มันก็จะนุ่มๆนิ่มๆนุ่มๆนิ่มๆแบบนี้เลย
ใช่นี่ คือตัวมันแต่นี่คือกระดองของมัน
น่ารักยัง อ้าว
ใช่นะครับ
ตัวนี้ตายแล้วเหรอ
คือมันถอยหลังออกมาเลยครับ
ไอ้นี่คือในบ้านของมันเนี่ย
ใช่
เดิมนี่คือร่างของมันอยู่แบบนี้
คือรูป ร่างของมันอยู่แบบนั้นครับ
แล้วก็ถอยซึ่งร่างของมันเริ่มแข็งแล้ว อันนี้คือ
คือตัวที่เรามาปล่อยเลยครับ
อ๋อแล้วมันก็ออกมาเป็นอย่างนี้
ครับ
มันต้องใช้เวลาเท่าไหร่ครับต้องเลี้ยงกี่เดือนถึงจะขายได้
ถ้าปูขนาดเล็กแบบนี้นะครับอยู่ประมาณ10กว่าวันครับ15วันถึง 20วัน
ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงครับไม่ถึง
กิโลกรัมละเท่าไหร่เนี่ย
ครับ ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ300กว่าบาทครับ
300 กว่าบาทต่อกิโลกรัม
ครับ ครับผม
ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเอาไปทานยังไงครับคุณ
ก็คือเป็นปูทอดกระเทียมพริกไทยบ้างหรือว่าเป็นพวก ยำอะไรพวกนี้ครับได้หมดครับ
ครับแล้วอาหารเวลามันกินอะไร
ก็คือกินปลาครับปลาขนาดเล็กๆเรามาหั่นใส่ในกล่องไป
อืม
ก็จะเป็นปลาทูตัวเล็กอะไรพวกนี้ครับ
ครับ ครับโอเคนะครับดังนั้นถ้านักท่องเที่ยวอยากจะมาสัมผัสจับมันได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
สัมผัสเจ้าปูนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มแบบบิน
แล้วก็กินมันได้เลยผัดกระเทียมพริกไทยได้เลย
แล้วก็เอาไปกิน <laughs> เอาไปทำเป็นอาหารนะครับเหมือนกับมื้อที่ผ่านมานั่นเองเราก็ทานไปแล้วเนี่ยนะครับก็คือยำปูนิ่มนะครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
ก็สามารถที่จะมาได้เลยนะครับที่อย่างนี้นั่นเองนะครับนี่น่ารักมาก สิ่งที่คนในชุมชนได้รับจากการที่เราร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับจัดทริปกิจกรรมการท่องเที่ยวขึ้นมาเนี่ยตอนนี้คืออะไรฮะ
การท่องเที่ยวของชุมชนตรงนี้เป็นการท่องเที่ยวรักษาระบบนิเวศของป่าโกงกางตรงนี้เป็นหลักเลย
ครับ เรามีการส่งเสริมหรือว่าจะสืบทอดสืบสานตรงนี้อย่างไรให้กับเด็กรุ่นใหม่ที่อยู่ในชุมชนครับได้สืบ
ก็เด็กๆน้องๆหลานๆตรงนี้
ฮะ
วันหยุดโรงเรียนปิดเลยอย่างนี้
ฮะ
ก็จะมาช่วยกิจกรรมพาลูกค้ามาเที่ยวเดินชายหาดมาปลูกป่าโกงกางมาทำกิจกรรมกับลูกค้าเลยประมาณนี้ต้องมีส่วนร่วมกันหมด
อ๋อ ครับ คือเหมือนเขาก็ได้มีส่วนร่วมกับผู้ใหญ่ที่อย่างพี่จ้อนด้วยอย่างนี้
ครับผม ครับครับผมเราก็จะเริ่มปลูกฝังน้องๆเด็กๆหลานๆเลยอย่างนี้ตั้งแต่เล็กๆเลย
ตอนนี้ก็เริ่มมีเห็นว่าเป็นไกด์
ครับผม
เยาวชนใช่ไหมในพื้นที่
ครับผม ครับผม
ที่เริ่มจะมาแสดงบทบาทตรงนี้แล้ว
ครับผม
ครับสุดท้ายอยากจะให้พี่จ้อนได้ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมถ้าใครอยากจะมาสัมผัสมาเปิดประสบการณ์ที่คลองลัดโนดแห่งนี้จะต้องติดต่อมาที่ไหน
ครับผมติดต่อมาที่ผมบังจ้อนลังสลิดวัดราหมาน หรือว่าเฟซคลองลัดโนดฟาร์มสเตย์
ครับ
0828022481 ครับผม
วันนี้ต้องบอกว่าคุณผู้ชมครับเต็มอิ่มมากๆเกี่ยวเรื่องของการมาเปิดประสบการณ์ที่คลองลัดโนดนะครับตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอกะเปอร์จังหวัดระนองนะครับบินได้สัมผัสถึงเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติที่นี่ที่มีอยู่โดยชุมชนนำไปสู่เรื่องของการท่องเที่ยวและที่สำคัญคือการปลูกฝังให้กับพวกเราที่เป็นนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับได้สัมผัสกับการอนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็จะได้ต่อยอดนะครับเพื่อทำให้ชุมชนแห่งนี้นั้นเนี่ยยังคงทรัพยากรธรรมชาติแห่งนี้ไว้ให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยได้ดูต่อไปนะครับส่วนนี้ต้องขอขอบคุณพี่จ้อนเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้เกียรติกับทางรายการขอบพระคุณนะครับ
ครับผม ครับผม
ผู้ชมสามารถมาสัมผัส moment ดีๆแบบนี้ได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยนะครับเพราะ moment ที่ใช่สร้างได้ไม่ต้องรอเที่ยวเมืองไทย Amazing ยิ่งกว่าเดิมนะครับสำหรับสัปดาห์หน้าบินจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวในพื้นที่ที่ไหนจะไปอัปเดตเรื่องราวประเทศไทยตรงจุดใดสามารถติดตามได้ใน Update Thailand นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วเราสองคนพร้อมกับทีมงานต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ